ระดับ mythical อยู่ระดับบนสุดของห่วงโซ่อาหาร demon หรือว่าเผ่าปีศาจบวกความเร็วโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ fire power ค่าเผาไหม้หรือเปล่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์และตอนนี้ผมได้มันมาครองแล้ว มือดีจัดผมได้ของดีแต่ผมไม่รู้วิธีการใช้ feel เหมือนคนได้รถสปอร์ตแต่ว่าขี่ไม่เป็นอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่ใช่
ตัวนี้มันจะมี buff ความสูงมาเห็นว่ามันสูงเพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยถ้าเทียบกับตัวปกติก็นี่เลย
สูงอยู่นะ
ใช่มันก็จะสูงเพราะมันคือเผ่าปีศาจที่โหดที่สุดดูดิผมยังเวลหนึ่งยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เขายังไม่ได้สุ่มเลย มาสุ่มก่อน
สุ่มเลยมันจะมีเผ่า angel ด้วยอ่ะอันนี้ก็ระดับ mythical จะเป็นบวกค่า lucky โคตรดี
นางฟ้าใช่ไหม
ใช่
โลมาฉันจะสุ่มแล้วนะ
อ่ะฮะสุ่มเลย
<laughs>
ได้ของกากแน่นอนดูดูทรง
ได้เอล
ถ้าเอล
ใช่
เอลทำอะไรได้เอลก็มีค่า stamina เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ mobility คืออะไร
บูธโชคลาภเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เธอสุ่มไปกี่ครั้งละ
สุ่มสองครั้งครั้งแรกได้มนุษย์ครั้งที่สองได้ปีศาจเลย
เฮ้ย
อ่ะฮะลองดูอีกทีก็ได้เหมือนจะไม่ได้ว่ะ
เจ้ามันจะได้นางฟ้า เฮ้ย
ได้เลย
ได้คน
โหสุ่มอีกที
โอ้ย อันสุดท้ายละ
<laughs>
โชคต้องมาแล้ว เฮ้ย เอานิ้วไหนดีนะ นิ้วชี้นำโชค เฮ้ย นิ้วกลางเยี่ยมไง กดไลค์
อ่ะฮะ
อ่ะ ไป
ได้อะไร
เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย ได้ซอมบี้
เอ้ยซอมบี้ดีอยู่เห็นว่ามันฮิวเลือดตัวเองได้ด้วย
สุขภาพลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สุขภาพไม่ดี
ฟื้น <laughs> แล้วเดี๋ยวจะให้ดูผิวนะ
ดู
<laughs> ฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ห้าวินาที
โอ้ โอ้ก็ดี
แล้วก็ <laughs> มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการแปลงพลังร้ายที่ได้รับมาเป็นพลังชีวิตเอ้ย
โอ้
ด
เหมือนีโดนโจมตีแล้วก็เพิ่มเลือดอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ เดี๋ยวด้วย
เอา โอเควันนี้ผมได้ลูกกระจอกแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ลูกกระจอก
ผมเป็นปีศาจแล้วก็มีลูกน้องซอมบี้
แน่
<laughs> อ่าพร้อมแล้วตอนนี้มันให้ไปทำอะไรให้ไปขูดปะ
เอ้ย เอ้ย ตอนนี้เริ่มจากการขุดก้อนกรวด หกก้อนเฮ้ย
มาแล้ว
ทำไมมันแปลกๆว่าเวลาเดินตามเธออะ
อืมอืมคนมันเท่เดินตามคนเท่น้อง <laughs> ไง
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
อย่ามาอิจฉาขอร้อง
เปล่า
มาภารกิจการขุดเหมืองแร่เราจะต้องขุดแร่กันก่อนโอ้โห
โว้ เอ้ย
อ่า
อย่าแย่งดิ
เห็นว่ามันขุดแย่งกันไม่ได้นี่
ว้าว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ขุดก่อน
อย่าแย่ง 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 อย่าแย่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยไม่ได้หรอก อันนี้ฉันขุดอยู่
เอ้ย
เอ้ย เฮ้ย เอ้ย
เอ้ย
เอ้ย เอ้ย
โอ้แย่งว่ะกดค้างก็ได้นะ
อะไร
ใช่ได้ไม่ต้องคลิกนี่ทุบได้ป่ะทุบไม่ได้อ่ะน่าจะทุบแบบมีของนะ อ่าฮะ
อ่าครบแล้วเธอครบยัง
เดี๋ยวก้อนสุดท้าย อือฮึไปแล้วลูกกระจอก
โอ้โห
วิ่งตามจอมมารมา
ราศีมันก็ให้นะราศีซอมบี้อ่ะ
ใช่ประเด็นคือชอบปีกมันอะดูดิ feel แบบขยับทุกเส้นนะขนอะ
เฮ้ยคนนี้เขาเท่ว่ะ
ตอนนี้เหมือนว่ามันจะให้เราหลอมแร่ที่เราขุดมาเมื่อกี้
<laughs> อ๋อ
อ๋อฮะดูสิว่าได้อะไรผมได้หิน ทองแดงแล้วก็หินทราย
เฮ้ยเจะอุ้มได้เหล็กทองแดงแล้วก็หินทรายได้เหล็กด้วยนะ
เหรอได้หินมาวะ
ใช่
สองหนึ่ง อ๋อทำอะไรอะปั๊มลมเหรอ โอ้ปั๊มลม เออ
เสียงเหมือนตีเหล็กนะเธอ
อืมปั๊มลมเพื่อให้ไฟมันแรงขึ้น แล้วก็เอ้ยอะไรอ่ะอ๋อเลี้ยง
ก็ ก็ตรงไหนอะ
เลี้ยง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  เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงโอเค ได้แล้ว ทุบอืม
อ๋อ ปั๊มแบบนี้เหรอแล้วก็คลิกคลิกอยู่
อ่า ได้มีสั้น โอเค ทำอะไรโอ้แย่ โอ้ตีเหล็ก อ่ะฮะ เออ perfect แล้วก็ จุ่ม เราได้ดาบคุณภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนจะห่วยมาดาบหิน damage หนึ่งจุดสามแปด ราคา สิบ เหรียญโอเค ต่อไปใส่ทองแดงน่าจะได้มีดเหมือนเดิมมั้งโอเค ปั๊มลมปั๊มลม
โว้จะอุ้มได้ดาบเธอ
เหรอ
ใช่ขายได้สิบสองเหรียญ
เฮ้ยราคาดีกว่าวะรอบนี้จะตั้งใจตี มันต้องใช้ฝีมือในการตีเหล็กด้วยนะอ๋อฮะอุ้ยสวยสวยอันนี้ทรงดี มา โป๊ะ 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 เออฮะ อยู่ในเกณฑ์ดี อืมสวย คุณภาพ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ damage สองจุดสามแปด ขายได้สิบแปดเหรียญ <laughs> สวมใส่อุปกรณ์ใส่มีด damage สองเองเหรอวะ โอเค อืมอู้หูเท่ อืมแล้วของเราบวกความเร็วโจมตี มันน่ามี พี วี พี ปะ มีไหม พี วี พี ตีซอมบี้ยับยับ
โอ้ยตีไม่ถูกเลยว่ะเธอ
ได้อะไรอ่ะ
รอบที่สองจะอุ้มได้ ชื่ออะไรเนี่ย มีด
น่าจะได้มีดอย่างเดียวละมั้ง
ขายได้สิบสามเหรียญ
มันจะมีมีด มีดาบใหญ่มีขวาน
จุ่มได้มีด
มีคาตานะ เออในเท่านี้แหละ เราแร่ยังกระจอกอยู่
เรามีแค่ทรายกับทองแดงมั้งเธอเนอะ
ใช่
เหล็กนิดหน่อย
ปะมันให้เราไปขายให้กับนายหินอ่อน ขายเลย
ใช่
เดียว
ซื้อขวานทองแดงได
จัดเลย ซื้อขวาน
้
อืมขวานทองแดงกับมีดทองแดง ไม่เลวสำหรับวันแรก
ไป
ไปทำมาหากินต่อ
ไปลงเหมืองกัน
<laughs> เป็นปีศาจแต่ก็ต้องขุดเหมืองหาเงิน
ไหนปีศาจบินได้ป่ะ
เดี๋ยวไอ้รุ่นนี้เขาไม่บินกัน
<laughs> ไหน
แต่เห็นว่ามันสร้างหลุมอะไรได้ด้วยนะ ซึ่งใช่ตอนนี้เหมือนยังขับเคลื่อนไม่เป็นขอก่อนอันนี้
หรอ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยเสร็จ
เฮ้ย
อย่ามาแย่งเด มันขุดก้อนเดียวกันไม่ได้ไม่ใช่หรอ
โอ้โหไม่ได้ไอเราก็นึกว่าเราตีโดนเอ้า
เอ้ยโอ้ไม่
อย่าดิอย่าแย่งดิ
ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ
ข้างหน้าเลยน้อง
อืม
ว้าว
มันเป็น feel แบบอาชีพที่รู้สึกว่าเท่อะมันเท่มาก เฮ้ยอันนี้ได้อะไรอะเหมือนได้ของดีปะตอนนี้มันให้เราหารวบรวมแร่สิบอันแล้วก็ฆ่าซอมบี้หนึ่งตัว ฆ่าเจ๊อุ้มก่อนเลยดีกว่าเจ๊อุ้มเป็นซอมบี้
ไม่ อย่ามาฆ่าพวกของฉันเธอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงซอมบี้ซอมบี้ ไหนขอลอง วอดดอดดอด
ฉันไม่ใช่ซอมบี้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืม แจ๋วฆ่าแล้วซอมบี้หนึ่งตัวแล้วไฟติดคืออะไร ไฟไหม้ <laughs> ช่วยด้วยไฟไหม้
เหรอ
<laughs> ไฟไหม้ ใช่ปะ หายแล้วหายแล้วคืออะไรสถานะไฟไหม้
เธอเป็นปีศาจไงมันก็เลยขึ้น
เอางง มีพวกเจ้าอุ้มเต็มไปหมดเลยวะ
<laughs> จัดการมันลูกเฮ้ยจัดการมันดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 จะตายว่ะ
<laughs> เฮ้ยซอมบี้ตีกันเองเว้ย
เฮ้ยจะตายว่ะ
ซอมบี้ตีกัน
มาดิ มา
ตีไข่นั้นน่ะ
เออ เอ้ย
ตีคน
นี่อยู่นี่เหรอ
เจ๊อุ้มตีมั่ว
อยู่นี่เหรอ เฮ้ยคนเมื่อกี้ตกใจคิดว่าฉันเป็นซอมบี้ไหม
มีมวยมีมวย โอ้โห
แต่ว่าก็สายพันธุ์เดียวกัน
นี่เจ๊อุ้มดู เดี๋ยวโชว์ skill การฆ่าแบบปีศาจ
ไหน
ดูปีศาจฆ่าซอมบี้มา เป็นไงเป็นไงเป็นไง่
นี
ว่องไวว่องไวว่องไวฟุบ
โคตรช่ำอ่ะ
เรียบร้อยนี่ไงมีไฟติดด้วย
อุ้ยเท่ว่ะ
โคตรเท่เหมือนสถานะเผาไหม้ปะ ใช่ปะ
เออใช่ไง fire ไง
ใช่ไหม
ใช่
ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยมันเท่มากเลยนะ สำหรับคลาสปีศาจเนี่ย มันเหมาะกับคนเท่อย่างเรา วูบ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 
โอ้ยร้อนร้อนร้อนโดนแดดร้อนร้อน
เป็นซอมบี้ไม่ใช่แวมไพร์
<laughs> อ่ะเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมันให้มันหลอมเลยเหรอ มีกระดาษแข็งสามอัน
ดูเหมือนว่าคุณอาจจะสามารถบอกได้ว่าซอมบี้ไม่ง่ายเลยใช่ไหมบอกใช่ไม่ง่ายเลย
ง่ายโอ้โหผมง่ายสุด
คุณจำเป็นต้องมีอาวุธที่พร้อมกว่านี้เลือกประเภทก่อนเอาแบบไหนดี
ผมว่าผมพร้อมมากมาแล้ว
เกราะ
เราสามารถฟอร์สได้สองอย่างเลือกทำอาวุธก็ได้เลือกเกาะก็ได้
เจ๊อุ้มต้องทำเกาะมันให้เจ๊อุ้มทำเกาะ
เหรอใส่ดีบุกไปหนึ่งอ่ะฮะใส่เงินไปหนึ่งแล้วก็ ใส่เห็ดหอมอีกหนึ่ง
เธอคนได้เห็นหอมเหรอ
<laughs> แล้วมันได้เห็ดหอมมา
ฉันได้กล้วยนะเธอ
<laughs> มา ชุดเกราะแห่งเห็ดหอม แย่ว่ะ มาบัม บับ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  ชุดกอเห็ดหอมเป็นไงวะเนี่ย <laughs> วันโอเค เทมาเลยเทมา เทมา หืมกินเห็ดหอม
<laughs>
เห็ดหอมที่มันมีเสียงเป็นเพลงภาษาจีนปะ ทุบ ทุบได้อะไร โอเค ต่อไปถึงขั้นฝีมือในการตีเหล็ก โป๊ะ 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 โป๊ะโอ้โหไม่ดีเลยอะ ไม่เป็นไร น่าจะได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะอันนี้
เจ๊อุ้มจะทำ
เหมือนชามข้าวหมา
เจ๊อุ้มจะทำชุดเกาะกล้วย
ได้หมวกกันน็อกแสงมาวัสดุจากเห็ด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าชุดน่าจะเบาทำจากใยเห็ดเลยเนี่ยเฮ้ยราคาสามสิบสามเหรียญอยู่นะชามข้าวหมาครอบหัวโคตรเท่เลย
อันนี้หมวกกล้วย
ไหน
นี่ไงหันหน้ามาดิ
สลับกันได้ปะ สีไม่เข้ากันเลยอะ
เออ
เทรดได้ปะ มีระบบเทรดไหม หัวจะยังวะอาจจะยังนะเดี๋ยวเราเอากระดาษลังดูไหมบับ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 ค่อยๆเท เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
ไอตอนเทเนี่ยน่ะมือแบบโคตรสั่นอ่ะ
มา ชุดเกราะจากกระดาษลัง ดูดิได้อะไร ปึ๊บอะไรวะถุงเท้าเหรอ เอ้า กดไม่ติดเอ้า โอเค
ได้แค่นั้นเหรอ
ได้อะไรมาไม่รู้ <laughs> โคตรแย่แน่เลยโป๊ะมีสั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ตั้งใจตีทุกคน โป๊ะ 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 อืมพลาดไปอันเดียวดีเลิศคุณภาพ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ damage สามจุดสองห้า ราคา ยี่สิบห้า เหรียญ
เจ๊อุ้มไปขายแล้วหมวกกล้วยอะ
เอาไม่ใช้แล้วเหรอ
ไม่ใช่มันไม่ค่อยปลอดภัย
<laughs> ใส่
สีมันก็ไม่เข้าอ่ะ
ใส่ที่กระดูกคอเคล็ดเลยใส่หมวกหนักๆอ่ะแล้วใส่หมวกอะไรหมวกเงินเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ใช้หมวกเงิน
เฮ้ยดูดีป่ะ เออเราเน้นอาวุธทุกคน
เออ
เลกกิ้งเบา <laughs> รองเท้าเหรอ <laughs> เลกกิ้งมันเป็นอะไรนะของผู้หญิงเหรอ
ที่มันแนบเนื้อหน่อยอะ
กางเกงแนบ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวนะเปรียบเทียบก่อนอันนี้ damage สองจุดสามแปดนี่ใส่ สามจุดสองห้า โอเคเลยเฮ้ยใครอะโทษทีน้องพี่มันเผ่าปีศาจอะนะ
นี่
เฮ้ย
เฮ้ยมันไล่ตีเธอว่ะ
เอาเหรอ
เข้ามาดิ
สู้เผ่าปีศาจเหรอ
เดี๋ยวโดนซอมบี้เลยนะโดนซอมบี้เลยนะ
อืม อืมอืมอืม
เดี๋ยวโดนซอมบี้เลยนะ
เสียดายมันยังไม่มี พี วี พี น้องพี่มันเผ่าปีศาจระวังไฟเผาไหม้ขายของก่อน
เฮ้ยเขาไม่จบแล้วนะ
ขายไปโอเคได้มาสิบเก้าเหรียญโอ้โห ตังหายากว่ะ
หายากจริง
นี่อะไรเนี่ย
ขายได้น้อยด้วยเธอต่อไปมันให้เราไปซื้ออุปกรณ์ใหม่วะ
ซื้ออีกแล้วเหรอ
ขวานเหล็กไง
ห้าร้อยเหรียญเปลืองตังว่ะไม่เป็นไร
มันอาจจะเจอของดีขึ้นนะถ้าเราซื้ออะ
อืมอ๋อ มีดเหล็กมันก็ต้องคู่กับขวานเหล็ก อะไรน้อง
เออ
รู้จักบนสุดของห่วงโซ่อาหารเปล่า
เฮ้ยเธอเขาไม่ยอมเธอวะ
อะไร
<laughs> เขาเขาจะคุยด้วยเหรอหรือว่าทักทายหรือไง
ไปเราไม่สนใจกับปีศาจข้างถนน
ต่อไปเราต้องไปฆ่าซอมบี้สาม
เฮ้ยมันแดดไงวะมันแดดไงวะ อุ้ย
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 เฮ้ยมันแดดได้เจ้าอุ้ม
เฮ้ยมันเจ๋งอ่ะ
กดคิวกดคิว
มันคิวเหรอ
อืมโชว์ศักยภาพ
อ๋อ
โอ
อ๋อแล้วดูท่าซอมบี้ดิ
้ ไหน ไหนซอมบี้ <laughs> ไหนไหนไหน กิ้งลงมาดิ
อ่ะรอดูนะ
มันกิ้งเหรอ
อย่ากระพริบตานะทุกคน
อ่า <laughs> น่ารักนี่ดู
มันเหมือนตีลังกาตอนเด็กอ่ะ
ดูความเท่ของปีศาจอุ้ย มันเหมือนมันจะมีสร้างบอร์ดเลยนะอะไรนายเป็นปีศาจจริงหรือเปล่า ปีศาจจริงมันต้องมีเป็นอย่างงี้ อุ้ย
เออ
ขุดต่อเฮ้ย
นี่
โอ
นี่เอ้ยอย่าแย่งอย่าแย่งปีศาจอ่ะ
้ อันนี้มันมีแสงวะ
ว้าวซอมบี
อืมเผาไหม้
้
สถานะเผาไหม้ โอเค
นี่เธอในนี้มีพวกเยอะเลยว่ะ
ตอนนี้สนใจกับการสู้ซอมบี้มากเลย
นี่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 นี
โอเค่ เหมือนจะเจอกับตัวอะไรแปลกๆวะ
เนี่ย
โอ้โห เฮ้ยสู้ได้หมดแหละ
เอ้ยซอมบี้ฉันจะตายแล้วว่ะ
โอ้เดี๋ยวนะอุ้ยอุ้ยเออเออ
หนุ่ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออฮะ
หนุ่มช่วยพี่ด้วยซอมบี้ตัวนั้นมันถึกเกิน
โอเค อืมโอ้เล่นปีศาจนี่มันตึงขนาดนี้เอ้าคุณต้องสร้างความเสียหายอย่างน้อยสิบสามหน่วยโอ้โหอุตส่าห์เข้ามาฆ่าเราเล่นเบอร์ใหญ่ซะแล้วจะเป็นปีศาจกระจอกอยู่เลยวะ นี่อะไรอ่ะขวาน Excalibur เหรอ เท่าไหร่ใช้ สามพันสามร้อยสามสิบสาม ทองคำ เพื่อที่จะซื้อยังดีกว่า
<laughs>
มีอยู่สี่ร้อยกว่าเองเฮ้ย เอา
เอา
เอาจริงดิพี่ชาย
อะไรเนี่ยพี่
นัวก่อนดีกว่าอืม
มา เฮ้ยเฮ้ยเลือดจะหมดว่ะอ๋อแต่ลืมไปว่าตัวเองเป็นซอมบี้ <laughs> ยังไงมันก็ได้เลือดคืนอยู่ดี
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมถึกจัง
ใกล้จะตายแล้วแต่ว่ามันมันเหมือนมันรีขึ้นให้นะ
เหรอ อ่ามันรีขึ้น
ใช่ใช่โอ้แล้วพี่ก็หนาเกิน
เฮ้ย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 มันแรงยังวะ มันแรงยังวะ
เธอก็ดูท่ามันดิ <laughs> ท่ามันเอาเรื่องนะ
เฮ้ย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 โดนตามโดนตามช่วยด้วยอุ้ยจะเกือบตาย เกือบตายเว้ย
หนีก่อนแล้วหนีก่อนแล้วไม่รอแล้ว
เดี๋ยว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  โอ้โห ปีศาจตอกต่อยวะ เอื้อ
ตายเหรอ
ใช่
<laughs>
กลับไปล้างแค้น
เฮ้ยปีศาจไม่อมตะเลยว่ะ
นี่ไงเผาไหม้เห็นปะเห็นเลือดมันลดปะ เห็นปะแล้วเลือดผมก็ลดลดตาม ปะ เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ไป
เสร็จแล้วก็ปอย
ไปแล้วเหล่าปีศาจเราจะออกจากถ้ำกันแล้ว
มา
อยู่ไหนอะออกไปแล้วเหรอ
เออนี่ไงกำลังจะไปหาเธอนี่ไง
มามามาไปเร็ว
ไป Let's go อ้าวมืด
Let's go นี่ นี่ พุ่งแบบปีศาจ
คือของฉันพุ่งแบบตีลังกา
ไหน พุ่งพุ่งแบบปีศาจมาดิ พุ่งแบบปีศาจดิ
นี่
<laughs> รอบนี้ได้ขี้มาหนึ่งชิ้น อือขี้ระดับ epic เอาไปทำชุดดีกว่าชุดขี้ตอนแรกชุดไล่เบาจากเห็ดมันต้องใส่ของตามจำนวนด้วยเหมือนยิ่งใส่เยอะมันจะได้ของเป็นของอย่างอื่นอ่ะ
<laughs> อืม
บัฟบัฟบัฟโอ้โอ้
ทำอาวุธดีกว่า
โอเค มา
เหล็กไปเลย
ตีไป ทุบสามส่วนอ๋อได้เสื้อเกราะมา สวยเลย โบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะ โป๊ะโป๊ะโอ้โห เมื่อกี้ไปเร็วมาก โอเค จุ่ม พูฟเสื้อจากขี้
เสียใจขี้
ใส่ขี้ไป แปดเปอร์เซ็นต์ <laughs> คุณภาพเสื้อ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ บวกค่า defense เจ็ดแล้วก็ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าไม่เลวนะได้อะไรเฮิบเฮิบ ขอสามมุมโอ้โหได้หมวกหมวกเหล็ก ตั้งใจตีครับโบ๊ะ สวย ดี perfect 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 แล้วก็ perfect โอ้ยกดไม่ติด <laughs>
ไหนไหม
โอ้ยแย่ว่ะรอบสุดท้ายอ่ะโอ้ยคุณภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคอยู่ กางเกงทำจากกระดาษลังแล้วก็เสื้อได้จากที่ หมวกนี่ดีหน่อยได้จากทองแดง
อ่าเจ๊อุ้มได้ชุดเกราะมาแล้ว
มีกระดูกโผล่ ไหนใส่โชว์บ้างดิไม่เห็นใส่เลยเลยอะ
ได้กางเกงขายาวเบา
ไหนเฮ้ย ทำจากหินเหรอนั่นอะ
แถบซ้าย
ทรายเหรอ
ใช่ นี่แล้วดูนี่ นี่ ดูดาบเจ๊อุ้มก่อนทุกคน
เฮ้ย อาวุธอาวุธดีป่ะ
นี่ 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 เป็นไง นี่
เฮ้ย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 เอาปะล่ะ
นี่นี่
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับคนนี้ก่อน
โอเคทั้งชุดมีแค่นั้นเหรอ
ใช่
เอ้ยดูทรงว่าเหมือนผมจะเยอะกว่า
ไปคุยกับเอนชานเอนชานอยู่ไหน อยู่นู่น เธอคุยยัง
Enchant คือการอัปเกรดเหมือนการตีบวก
ครั้งแรก
ซึ่งเราไม่เคย Enchant กันเลยแน่นอนว่ามันคือครั้งแรกของพวกเรา
อืม ใช่
มา ตัวเสริม Enchant จัดไป Enchant อะไรได้บ้างเอาดาบก่อนเลยแหละอย่าบอกนะว่าอันนี้อันที่ได้มาจากซอมบี้ปะ
เลือกไปเลยยี่สิบเอ็ดเหรียญ
แล้วเราก็ได้ rune rune อะไรไม่รู้อ่ะเราจะต้องอัพไปถึงเมื่อไหร่
เดี๋ยวเงินระวังเงินหมดนะ
บวกสี่แล้วนะ อัพจนเงินหมดไปเลยเราต้องการความรุนแรง
เหรอ
ฮะโอเคดูเหมือนว่าจะอัปเกรดไปได้แล้วป่ะ
เออเหมือนเราตันป่ะเธอต
Rune Maker นี่ไงพัฒนา
ี
rune เพิ่งได้มาจากเมื่อกี้เลยประกายเปลวไฟเผาไหม้ติดสถานะเผาไหม้เหรอหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด
เฮ้ยเจ๊อุ้มได้ประกายเปลวไฟหนึ่ง
เฮ้ยนี่ไงมีดเคลือบเปลวไฟ เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยรุนแรงรุนแรง
เฮ้ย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  ซอมบี้เขาแรงนะเฮ้ย
รุนแรง มันเริ่มร้อนวิชาแล้วอะ
เธอเธอหันมามองฉัน
ไหน
เดี๋ยวฉันจะกดคิวขึ้นไปหาเธอ
เหมือนซอมบี้แบบไฟไหม้อะ
นี่เธอดูนะเดี๋ยวจะกดคิวแล้วนะ
จะทำอะไรกิ้งเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
วุบ นี่
ฉันตลกหน้ามันอะ
พุ่งแบบปีศาจวุบ
อารมณ์แบบเด็กฝึกหัดตีลังกา
วุบ วุบ
ทำไมเธอทำแล้วมันเร็ววะทำไมเธอทำแล้วมันช้าวะ
อ๋อนี่ไงถ้าสมมุติว่าวิ่งถอยหลังมันก็จะไปตามที่เราบังคับมันไม่ได้พุ่งไปข้างหน้า มาแล้วนักเวท โอเค
คุณได้รับไอเทมใหม่
โอ้ยสร้างประตูมิติได้
อุ้ยเธอโคตรไวเลยว่ะปีศาจอะ
ได้นี้มาวะ ประตูมิติปะ เหมือนเป็นประตูวาร์ปไงก็ไม่รู้อะ
ไปพบกับเซนเซในดินแดนที่ถูกลืม
ที่นี่ถูกลืมปะ
เธอหน้าเธอมันแปลกๆเนาะ
ไหนหน้าไม่แปลกออกจะหล่อแหมหน้าหน้าก็เหมือนกันนะหน้าก็ไม่ได้ต่างกันหรอกปะสร้างประตูมิติสร้างไปโลกที่ถูกลืมปะเข้าของเพื่อนได้ปะ เข้าไม่ได้
ไปโลกที่ถูกลืม
ราชอาณาจักรที่ถูกลืมนี่ไง Let's go
Let's go
แค่ มาแล้ว
วู้พี่อยู่ไหน
อันนี้น่าจะวาร์ปไปโลกหนึ่งได้มั้งเนี่ย
เฮ้ยมันมันมีแสงอะไรด้วยวะเธอ
ไอเนี่ย มีดวงวิญญาณพาเราไปไหนไม่รู้นี่ไงมันจะพาเราไปหาเจ้าเซนไซคนเดิมแค่ย้ายที่นั่งเฉยๆปะนั่งท่าเดิมเลย
นี่ไง <laughs> สวัสดีนักเดินทาง มาเริ่มกันเถอะภารกิจเกาะใหม่เฮ้ยมีกระเป๋าด้วยเหรอ
เอ้าได้มาตอนไหนวะเนี่ย
เนี่ยเจ้ามีกระเป๋า
ไม่เห็นวะมองไม่เห็นของคนอื่นมั้ง
อ๋อ ไม่เห็นของคนอื่นแต่ว่าเราทุกคนมีกระเป๋าแน่นอน
โอ้โอเคทุกคนวันนี้แล้วก็พักกันอยู่ตรงนี้ก่อนก็ถ้าคลิปนี้ทำให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราได้ก็กดไลค์ให้กับพวกเราหน่อยเพื่อให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปต่อโอเควันนี้ผมกับลูกสมุนผมขอตัวลาไปก่อน
เฮ้ยไม่ใช่ลูกสมุนดิอันนี้มันเป็นซอมบี้สุดโหดดูดาบด้วยดูดาบด้วย
โอ้ โอเค วันนี้ผมซาตานสุดโหดกับซอมบี้ลูกกระจอกของผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่จ้า
เฮ้ย